สวัสดีค่ะ ต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับคุณครูสุภาพรนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนในหนังสือภาษาพาทีกันค่ะ บทเรียนวันนี้มีชื่อว่า ชีวิตมีค่า สำหรับเนื้อหาของเรื่องราวจะเป็นอย่างไร และมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง เด็กๆเตรียมหนังสือภาษาพาที แบบฝึกหัดทักษะภาษาให้พร้อม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนด้วยกันค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ คำแรก คำว่า กระจาด กระจาด หมายถึง ภาชนะสาร รูปเตี้ยๆ ปากกว้าง ก้นศอก คำว่า ขาดแคลน ขาดแคลน หมายถึง ขัดสน อัตคัด ยากจน และคำว่าธิดา ธิดา หมายถึง ลูกผู้หญิงค่ะ คำว่า ภิกษุณี ภิกษุณี หมายถึง หญิงที่บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา คำว่า สลบ สลบ หมายถึง อาการที่หมดความรู้สึก คำว่า อุปสมบท อุปสมบท หมายถึง บวชเป็นภิกษุ หรือเป็นภิกษุณี คำว่า กรุณา กรุณา หมายถึง ความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ คำว่า ความทุกข์ ความทุกข์ หมายถึง ความยากลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ คำว่า ทนุถนอม ทนุถนอม หมายถึง คอยระวังรักษา คอยประคับประคอง คำว่า ปมด้อย ปมด้อย หมายถึง ความรู้สึกและการกระทำที่แสดงออกถึงความต่ำต้อยกว่าผู้อื่น คำว่า พรรณนา พรรณนา หมายถึง กล่าวเป็นเรื่องราวอย่างละเอียดให้ผู้ฟังนึกเห็นภาพ และคำว่า ฟุ้งเฟ้อ ฟุ้งเฟ้อ หมายถึง การใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่สมควร ใช้จ่ายเกินฐานะ ตอนนี้เราเรียนรู้คำศัพท์กันทั้งหมดแล้ว ต่อไปเราไปดูเนื้อหาในส่วนของบทเรียนเรื่องชีวิตมีค่ากันค่ะ
บ้านของพิมพ์หลังไม่ใหญ่นัก แต่ก็พอที่จะให้คนเกือบยี่สิบคนอยู่ได้อย่างสบาย พิมพ์มีน้องชายหญิงรวมกันสิบสองคน มีแม่สามคน คือแม่ประคอง แม่ปราณี และแม่สายพร แต่ลูกๆเรียกว่า แม่คอง แม่นี และแม่พร แม่ทั้งสามไม่ใช่แม่แท้ๆของลูกทั้งหมด และลูกเหล่านี้ไม่มีพ่ออีกด้วย มีแต่ลุงธงและอาจิตเท่านั้น เด็กๆทุกคนที่บ้านนี้มีพ่อแม่ด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่พ่อแม่ของพวกเราคงมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเราได้ จึงต้องเอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยง ด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไป บางคนก็อุ้มลูกมายกให้แม่คนใดคนหนึ่งเลย บางคนก็เอาลูกมาทิ้งไว้ที่หน้าประตูบ้านเหมือนอย่างพิมพ์นี่แหละ แม่คองเล่าว่า ตอนที่แม่คองกำลังจะออกไปตลาดตอนเช้า ได้ยินเสียงเด็กร้องอูแวอูแวอยู่หน้าบ้าน แม่คองจึงรีบออกไปดู เห็นเด็กอ่อนอยู่ในกระจาดใบใหญ่ ข้างตัวเด็กมีขนมจีนวางไว้หนึ่งถุง พ่อหรือแม่ของเด็กคงจะวางไว้เพื่อให้ผู้ที่จะเก็บเด็กไปเลี้ยง เพราะบ้านที่พิมพ์อยู่เป็นบ้านเด็กกำพร้านั่นเอง โดยมีแม่คองเป็นแม่ใหญ่ดูแลกิจการทุกอย่างในบ้าน แม่นีและแม่พรดูแลลูกสาว ส่วนลุงธงและอาจิตคอยดูแลลูกชาย ผู้ใหญ่ทุกคนที่ทำงานในบ้านนี้ทำด้วยจิตใจเสียสละ มีเมตตากรุณา พวกเราอยู่กันได้ด้วยเงินที่ผู้มีจิตเมตตาบริจาคให้แต่ละเดือน บางเดือนก็พอกิน บางเดือนก็ขาดแคลน แต่พวกเราก็อยู่อย่างมีความสุข ผู้มีพระคุณของเราทั้งห้าคน ไม่เคยทำให้เรารู้สึกมีปมด้อย หรือน้อยเนื้อต่ำใจที่ต้องมาอยู่ที่นี่ แต่ลึกๆในใจพวกเราก็อยากอยู่กับพ่อแม่จริงๆของเรากันทั้งนั้น
อย่าเสียใจน้อยใจไปเลย คิดว่าพ่อแม่เอามาทิ้ง ความจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ พ่อแม่ก็รักลูกทั้งนั้น แต่คงมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็เลยเอามาฝากไว้ที่บ้านนี้ ให้ช่วยเลี้ยง ถ้าเขาไม่รักหรือเป็นห่วง เขาคงเอาไปทิ้งที่อื่นที่ไม่มีใครมาพบเห็น จะเป็นจะตายอย่างไรก็ไม่สนใจ
อย่างที่ลุงธงพูดน่ะถูกเลย พวกหนูหนูคงเห็นแล้วว่า เราทุกคนเกิดมาและเติบโตมาได้ ทั้งแม่ ทั้งลุงและอา ทนุถนอมพวกหนูมาอย่างไร เพราะชีวิตเป็นของมีค่า ไม่ใช่ซื้อหากันได้ ดังนั้น พวกหนูต้องดูแลตัวเอง ให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ลูกอย่าอับอายว่าเป็นเด็กกำพร้า แต่ต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าเด็กกำพร้าอย่างพวกลูกๆเนี่ย ก็สามารถเป็นคนดี คิดดี ทำดีได้ ตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อให้มีอาชีพที่ดี จะได้ช่วยเหลือตัวเองต่อไปในอนาคต สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้อยู่ได้ด้วยเงินบริจาค เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอยู่อย่างพอเพียง ไม่ฟุ้งเฟ้อ ใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น พี่ๆช่วยดูแลน้องที่เล็กกว่า ที่สำคัญคือ พวกเราได้เรียนหนังสือทุกคน และก็คิดกันไว้ว่าจะตั้งใจเรียนให้จบชั้นสูงสุด เท่าที่เราจะสามารถทำได้ เมื่อโตขึ้นมีงานทำแล้ว จะได้ช่วยหาเงินมาแบ่งเบาภาระของผู้มีพระคุณ ด้วยการเลี้ยงดูน้องเล็กรุ่นต่อไป ที่โรงเรียน พิมพ์มีเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง พิมพ์เข้ากับทุกคนได้ ไม่เคยทำตัวให้มีปมด้อย เพราะคิดว่าทุกคนย่อมมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน จะทำอะไรก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แก้วเป็นเพื่อนของพิมพ์ เธอเป็นคนสวย ฉลาด พูดจาไพเราะ นิสัยร่าเริง พ่อแม่มีฐานะดี แก้วมีรถยนต์คันใหญ่มารับส่งทุกวัน เพื่อนรักของพิมพ์ ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะแก้วเป็นเด็กที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น แก้วมักให้รถจอดรับเพื่อนๆ ไปโรงเรียนด้วยกัน ถ้าเห็นเดินอยู่ริมถนน แล้ววันหนึ่ง แก้วก็มีท่าทางแปลกไป ไม่พูดไม่คุย หน้าตาเศร้าหมอง มักจะหลบไปนั่งคนเดียวตามซอกมุมของโรงเรียน ที่ไกลจากสายตาคนอื่น พิมพ์สังเกตความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนมาโดยตลอด จึงตัดสินใจเข้าไปพูดด้วย แต่กลับเห็นแก้วสะอื้นฮึกฮึก พ่อกับแม่ไม่รักแก้วแล้ว เขาเกลียดแก้ว แก้วอยากตาย ไม่อยากอยู่แล้ว เมื่อพิมพ์ได้ยินดังนั้น รู้สึกสะดุ้งอยู่ในใจ เพราะที่บ้านพิมพ์ไม่สะดวกสบายหรืออุดมสมบูรณ์เท่าบ้านแก้ว แต่พี่น้องของพิมพ์ทุกคนไม่เคยมีใครคิดอยากตาย เหตุผลที่อยากตายของแก้ว คือ แก้วอยากเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่ ที่เล่นได้หลายๆอย่าง ดูหนังฟังเพลง เล่นเกมถ่ายรูปเข้าเน็ตได้ แต่พ่อกับแม่ไม่ยอมซื้อให้ อ้างว่าสิ้นเปลือง ทีเวลาซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ให้พี่กิ่งอ่ะไม่มีใครว่าอะไร พ่อก็อ้างว่าพี่กิ่งอยู่มหาวิทยาลัยจำเป็นต้องใช้ ใจของพิมพ์อยากจะบอกเพื่อนว่า สิ่งที่แก้วต้องการนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต ชีวิตมีค่ามากกว่านั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าแก้วมาเห็นชีวิตจริงอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากชีวิตของครอบครัวแก้ว บางทีแก้วอาจจะมีความคิดอะไรๆที่แปลกใหม่ขึ้นมาก็ได้ แก้ว วันเสาร์นี้ว่างไหม ขออนุญาตคุณแม่มาเที่ยวบ้านพิมพ์ดีไหม แก้วจะได้ไม่ต้องนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ตกลงนะ วันเสาร์ตอนสายๆ แก้วมาถึงบ้านพิมพ์พร้อมทั้งหอบข้าวของพรุงพรังมาด้วย แล้วเข้าไปสวัสดีผู้ใหญ่ และทักทายกับพี่ๆน้องๆของพิมพ์ทุกคน ของที่เอามามีทั้งเสื้อผ้าที่ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพดี ของเล่น หนังสือนิทาน และขนม แก้วมอบให้แม่คองไว้ทั้งหมด เพื่อจะได้แบ่งให้เด็กๆอย่างทั่วถึง พิมพ์ หนูพาแก้วไปเก็บผักบุ้งหน่อยลูก แม่จะผัดให้กินกลางวัน พิมพ์จูงมือแก้ว ถือกระจาดเดินออกไปหลังบ้าน มีน้องอีกสองสามคนเดินตามมาด้วย หลังบ้านเป็นสวนครัวขนาดใหญ่ แก้วรู้สึกตื่นเต้น มีความสุขกับกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน เด็ดผักบุ้งไป แหย่กันไป ช่วยกันนับขากิ้งกือ พอเอาใบผักบุ้งแตะตัวกิ้งกือ มันก็ม้วนตัวเป็นวงกลม ดูนกกระจอก นกเขาลงจิกหาอาหารตามพื้น เด็กๆวิ่งไล่ซ่อนแอบกันตามพุ่มไม้ โอ้ยสนุกจังเลย ดีกว่านั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์เป็นไหนๆ ถึงเวลาอาหารกลางวัน ทุกคนนั่งล้อมวงกันเป็นวงใหญ่ กับข้าวแบ่งออกเป็นสองชุด เพื่อจะได้ตักง่าย จานแรกเป็นผัดผักบุ้ง ควันขึ้นหอมฉุย จานที่สองตามเป็นไข่ต้มผ่าครึ่ง ตามจำนวนคน น้องๆตักก่อน แต่ละคนตักผักบุ้งพอรับประทาน และไข่ต้มคนละซีก ไข่ต้มครึ่งซีกกินสองคำก็หมดแล้ว ถ้าขอเติมจะได้ไหม ทำอย่างนี้สิแก้ว ข้าวกับไข่จะได้พอดีกัน ว่าแล้ว พิมพ์ก็ใช้ช้อนบี้ไข่คลุกข้าว เหยาะน้ำปลาให้ดูเป็นตัวอย่าง ข้าวเป็นสีเหลืองสวยน่ากิน แก้วทำตาม คนอื่นๆก็ทำแบบนี้ คำแรก แก้วรู้สึกอร่อย เสียงคุยเสียงหัวเราะ ทุกคนไม่คิดว่าแก้วเป็นคนนอก แต่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้าน ข้าวหมดไม่รู้ตัว แก้วขอเติม แม้รอบนี้จะมีเพียงน้ำผัดผักบุ้งราดข้าว ตบท้ายด้วยขนมที่แก้วเอามา เด็กทุกคนที่นั่งกินขนมที่แก้วเอามา แล้วพูดพร้อมกันว่า เป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลก แก้วรู้สึกตื้นตันจนน้ำตาคลอ รู้แล้วว่า คุณค่าของชีวิตอยู่ที่ไหน บ้านของพิมพ์อยู่กินอย่างพอเพียง ขาดเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่าง แต่ทำไมทุกคนมีความสุข ความสุขอยู่ที่ใจนี่เอง ไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของ เมื่อเราคิดดี ทำดี ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ใจเราก็สุขตาม ก่อนกลับบ้าน แก้วกอดพิมพ์แรงๆ แล้วบอกว่า ขอบใจนะพิมพ์ ที่ทำให้แก้วรู้ว่าความสุขนั้นน่ะ หาได้ไม่ยากเลย ชีวิตนี้มีค่าจริงๆ
หมดเวลาเรียนของคาบเรียนวิชาภาษาไทยแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหา อ่านซ้ำย้ำเติม รวมถึงตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เสร็จด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนมีคำถาม อย่าลืมสอบถามคุณครูสุภาพร หากไม่เข้าใจส่วนไหน สามารถถามได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เราเจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ